สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่สิบในบทที่เจ็ดแล้วนะครับ
挥拳空背身身响彻云霄，
ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเซียวเหยียนอะไรเราหลินต้งของเรา
云转八波高去扑面而来的缠绕，
ไปกับเซียวเหยียนนะ แล้วก็ได้รับวิชาอะไรกันไป แล้วก็
借一排山倒海的微笑，
เขาเรียกอะไรอะ ไปเจอยาวัตตะกำลังไปตามหายาวัตตะให้กับอ่า
游走来去间喧大尾
เทพอสูรเพียงพรฟ้าของเรานั่นก็คือเทียนเย่าเตียวของเรานั่นเองเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
飘渺，这种落尽的眼，任意汇聚在指。
บทที่เจ็ด หมาป่าคลั่งเทียนเจิ้น เม็ดยาสีดำสลับขาวลอยเหนือเสาหินสีดำอย่างเงียบเชียบ ตรงข้ามกับเม็ดยาชนิดอื่นๆที่ส่งพลังรุนแรงกระชากออกมา ยาเม็ดชนิดนี้กลับไม่ได้ปล่อยพลังใดๆออกมาเลยสักนิดเดียว กระทั่งคนไปได้สัมผัสยังไม่รู้สึกถึงพลังเลย มีหนำซ้ำเม็ดยานี้ก็ไม่มีกลิ่นที่ทำให้ดูเหมือนก้อนกรวดกลมสีดำสลับขาวเสียมากกว่าทว่าจากรัศมีกระเพื่อมไหวที่ไม่สามารถควบคุมได้จากภายในหินลึกลับทำให้หลินต้งพบได้ว่าเม็ดยาตรงหน้าเขาเป็นสิ่งที่เซี่ยวเตียวใฝ่ฝันหามาอย่างนานแสนนาน และนี่เป็นเป้าหมายของพวกหลินต้งที่ผ่านความยากลำบากมามากมายก็เพื่อมัน ยาวัตตะ ฮ่า <laughs> ลมหายใจของหลินต้งแรงขึ้น เขามองไปยังเม็ดยาตรงหน้าและรู้สึกวิงเวียนไม่น้อย แม้ว่าจะพยายามควบคุมอารมณ์ตนเองแล้วก็ตาม เป็นเพราะว่าเมื่อใดที่เขาได้เข้าได้ เมื่อใดที่พวกเขาได้สิ่งนี้เซี่ยวเตียวก็จะสามารถสร้างร่างเนื้อของตนได้เสียที ในความเป็นจริงก็ไม่ยากสำหรับมันอีกต่อไปในการฟื้นฟูพลังจนไปถึงจุดสูงสุดในอนาคต ลินต้งสูดหายใจลึกสองครั้ง ขณะข่มใจที่เต้นแรง เขาพุ่งตัวไปคว้ายาวัตตะโดยไม่รังเล ฟิวแต่ขณะที่ลินต้งกำลังจะคว้าเม็ดยามาได้ กระแสลมแหลมคมก็พุ่งมาที่ด้านหลัง ซ้ำยังเล็งตรงที่จุดตายของเขาอีกด้วย คนที่โจมตีเช่นนี้ท่าทางจะเป็นคนที่โหดเหี้ยมอยู่ไม่น้อย เคร่งเคร่งการโจมตีที่เกิดขึ้นทำให้ดวงตาของลินต้งเยียบเย็นลงหลายส่วน แต่ก่อนที่เขาจะโต้กลับ พองเหล็กสีดำในมือของเซี่ยวเหยียนก็สกัดเอาไว้ ปะทะเข้ากับพลังลมรุนแรงที่พุ่งตรงเข้ามาอย่างจัง บูบร่างคนจำนวนหนึ่งพุ่งมาหาลินต้งภายในช่วงเวลาสั้นๆ ระยะไม่ไกลจากแผ่นหลังของลินต้งเลย ดวงตาของพวกเขาอัดแน่นไปด้วยความละโมบขณะมองไปที่ยาวัตตะที่กำลังลอยอยู่เหนือเสาหินสีดำ เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้ก็รู้ว่าสิ่งตรงหน้าเป็นยาลือชื่อด้วยเช่นกันยานี้เป็นที่กล่าวขานว่าสามารถช่วยฟื้นสภาพได้แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสมากเพียงใด ตราบใดที่คนผู้นั้นยังมีลมหายใจอยู่ มันเป็นวัตถุที่คล้ายกับยันป้องกันหากผู้ใดได้ครอบครอง เขาก็เหมือนมีชีวิตสำรองอีกหนึ่งชีวิต ทำไมถึงต้องลอบโจมตีข้างั้นเหรอหลินต้งหันกลับมาอย่างช้าๆมองไปยังกลุ่มคนที่ปรากฏตัวตรงเบื้องหลังคนเหล่านี้มาจากแคว้นระดับสูงผู้นำทั้งสองเป็นจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่สองและทรงพลังยิ่งนักกล่าวกันตามจริงพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าทรงตวนและคนอื่นๆที่หลินต้งพบก่อนหน้านี้เลย สหายในเมื่อเจ้ามาถึงเป็นคนแรกเจ้าคงอยากได้ยาล้ำค่าไปมากแล้วสินะแต่เจ้าควรจะยั้งใจไว้บ้างไม่ใช่เรื่องดีนักหรอกที่จะกวาดเอาไปหมดเสียคนเดียวจริงไหมล่ะชายชุดเขียวเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาหลินต้งมองชายคนนี้ก่อนจะหัวเราะออกมาแม้ว่าหลินต้งและเซี่ยวเหยียนจะกวาดเอายาล้ำค่าบางชนิดไปบ้างแต่ก็ยังมียาอีกมากมายให้เก็บเกี่ยวไม่จริงเลยที่ชายคนนี้กล่าวหาว่าพวกเขาเก็บยาล้ำค่าไปจนเกลี้ยง พวกเจ้าต้องการอะไร เราคุยกันได้ในเมื่อเจ้าเป็นคนแรกที่มาถึงก็มีสิทธิ์เป็นของเจ้าที่จะถือครองบางสิ่งแต่มอบยาเม็ดนี้ให้กับพวกเราเสียจะดีกว่าเจ้าว่ายังไงล่ะชายชุดเขียวชี้ไปที่ยาวัตตะกล่าวด้วยรอยยิ้มเขาไม่เกรงกลัวที่จะยั่วโมโหหลินต้งเพราะรอบด้านมีชายสี่คนที่อยู่ในขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่สองส่วนอีกสองคนที่เหลืออยู่ในจุดสูงสุดของขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่หนึ่งในทางกลับกันกลุ่มของหลินต้งมีจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่หนึ่งเท่านั้นหลินต้งหลีตาลงฉายท่าทางไม่เป็นมิตร เจ้าคือหลินต้งที่เอาชนะซือคุณได้ใช่ไหมล่ะลือกันว่าเจ้ามีคุณสมบัติที่สามารถต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นที่สองได้แต่ข้าแนะนำอะไรบางอย่างเจ้าไม่ควรที่จะทำตัวโอดเดียวมากเกินอวดดีมากเกินไปชายสองคนที่อยู่ในขุมพลังเนี่ยผ่านข้างชายชุดเขียวจับได้ถึงท่าทีไม่เป็นมิตรของหลินต้งก่อนหัวเราะเสียงเยียบเย็น แต่หากพวกเจ้ามั่นใจว่าสู้กับพวกข้าสองคนได้แล้วล่ะก็ก็ชี้แนะข้าด้วย ดวงตาของหลินต้งเป็นประกายเหยียบเย็นก่อนที่เขาจะเตรียมซัดทั้งสองกระเด็นกลับไปเสียงของเซี่ยวเตียวก็ดังขึ้น ให้มันไป หลินต้งชะงักคำกับคำพูดที่ดังขึ้นกระทันหันเขาขมวดคิ้วแต่ไม่พูดอะไรออกมาจากนั้นก็จับไหล่ของเซี่ยวเหยียนและดึงมาที่ข้างหลังพี่ใหญ่ เซี่ยวเหยียนอึ้งไปกับการกระทำของหลินต้งดวงตาปรากฏแววงุนงงเขาไม่เข้าใจอะไรแบบนี้เลยสักนิด ฮะหลินต้งช่างมีเหตุผลข้าจะจำให้ขึ้นใจชายชุดเขียวยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่าหลินต้งยอมเปิดทางให้ดวงตาของเขาฉายแววละโมบยังปิดไม่มิดขณะเดียวกันอาการดูถูกเหยียดหยามก็ผุดขึ้นในใจชายที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังกลับเป็นหนูตัวจ้อยซื้อคุณโชคร้ายที่เสียหน้าพ่ายแพ้ให้กับคนประเภทนี้ ชายชุดเขียวผละสายตาออกจากหลินต้งก่อนเหลือบมองด้านบนแววตาหิวกระหายมองไปที่ยาวัตตะที่ลอยอยู่บนเสาหินจากนั้นก็พุ่งตัวโดยไม่รีรอจอมยุทธทยอยเข้ามาในห้องนี้อย่างต่อเนื่องราวกับว่ากลัวคนอื่นจะกวาดเอาสมบัติล้ำค่าไปก่อนที่พวกเขาจะมาถึงหลินต้งหลีตาลงขณะมองที่ชายชุดเขียวพุ่งตัวออกไปเขากำหมัดสองมือแน่นภายใต้แขนเสื้อนั้นแววตาวาวโรจน์ด้วยจิตสังหารแรงกล้าในส่วนลึกเมื่อหลินต้งทนไม่ไหวอีกต่อไปกำลังจะโจมตีชายชุดเขียวก็หยุดอยู่ตรงหน้ายาวัตตะเรียบร้อยเขาเอื้อมมือคว้าไว้ในกำมือชา ความเปลี่ยนแปลงไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นแม้ว่าชายชุดเขียวจะค่อนข้างระวังตัวมือเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างขณะที่แบออกเห็นได้ชัดว่าเขาใช้ร่างเนี่ยผ่านทองคำจนถึงขีดสุดของพลังนอกจากนี้ยังมีคลื่นหยวนซาดออกมาอีกด้วยสรุปได้ว่าเขาวางแนวป้องกันถึงสองชั้นเลยทีเดียวแม้ว่าเขาจะป้องกันตัวเองแต่แสงสีทองเรืองรองก็อับแสงลงอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจเมื่อชายชุดเขียวคนนี้อยู่ห่างจากยาวัตตะแค่ครึ่งศอกแขนของเขาก็เริ่มเหี่ยวย่นออกเสียงร้องโหยหวนดังออกจากปากชายชุดเขียวมือที่แห้งเหี่ยวลุกลามไปทั่วด้วยอย่างรวดเร็วก็สามารถได้เห็นด้วยด้วยตาเปล่าและเมื่อมันขยายร่างไปทั่วร่างของเขาและมันก็เริ่มขยายไปทั่วร่างของเขาอย่างไรอย่างนั้น ฟึบ ใบหน้าของชายชุดเขียวที่เต็มไปด้วยความยินดีบัดนี้กลับกลายเป็นบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวดูเหมือนว่าเขารู้ว่าตัวเองติดกับเขากัดฟันแน่นยกกระบี่ตัดแขนตัวเองออกในทันทีโลหิตสาดไปทั่วบริเวณชายชุดเขียวดิ่งลงมาท่าทางน่าอนาถก่อนจะกระแทกบนพื้นเขากุมแขนข้างที่เสียไปส่งเสียงร้องโหยหวนพรรคพวกต้องรีบกูกันเข้ามาดูอาการหลินต้งเห็นภาพเหตุการณ์ถึงกระสูดลมหายใจลึกดวงตาฉายแววตื่นตระหนกเหลือบมองไปที่ยาวัตตะที่ลอยตัวเงียบๆเขาไม่คาดคิดเลยว่ายาเม็ดนี้จะแปลกประหลาดถึงเพียงนี้เพราะในเวลาไม่นานมันก็สามารถเปลี่ยนแขนของจอมยุทธในระดับเนี่ยผ่านขั้นที่สองให้เหลือแต่โครงกระดูกได้ ถ้าหลินต้งพุ่งเข้าหาเป็นคนแรกท่าทางเขาจะได้รับบทเรียนราคาแพงแม้ว่าจะงัดกลยุทธ์มาช่วยเหลือแล้วก็ตาม นั่นเรียกว่าวงแหวนแห่งความตาย น้ำเสียงเคร่งขรึมของเซี่ยวเตียวดังขึ้น วงแหวนแห่งความเป็นตายเหรอหลินต้งชะงักไปเนื่องจากไม่เคยได้ยินชื่อเรื่องนี้มาก่อน วงแหวนแห่งความเป็นตายนี้เป็นสิ่งที่มีเพียงจอมยุทธที่มารู้ระดับสือเฉวียนเท่านั้นที่จะสามารถสร้างขึ้นได้เพราะตอนที่ยาวัตตาสูกทางขึ้นนั้นมันก็จะก่อวงแหวนแห่งความเป็นตายขึ้นมาพร้อมกันอีกด้วยสิ่งนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าใครก็ตามที่แตะต้องชีวิตจะดับสูญ ตอนแรกข้าก็ไม่แน่ใจว่ายาวัตตะได้รับการปกป้องจากวงแหวนแห่งความเป็นตายหรือไม่นั่นคือเหตุผลที่ข้าไม่อยากให้เจ้าสัมผัสก่อนแต่ดูท่าแล้วคงต้องระวังตัวให้มากขึ้น เราสลายออกได้ไหมล่ะหลินต้องขมวดคิ้วตั้งคำถามดูจากสถานการณ์ตอนนี้หมายความว่าแม้แต่เขายังไม่สามารถแตะต้องได้อย่างนั้นเหรอ อืมค่อนข้างยุ่งยากอยู่บ้างคลื่นชิงคลื่นเฉิงเสวียนนั้นและคลื่นซือเสวียนไม่ใช่คลื่นพลังของจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผ่านอย่างเจ้าจะทานทนได้เซี่ยวเตียวพูดออกมาทางความคิด คลื่นเชิงเสวียนเหรอและกับคลื่นซือเสวียนงั้นเหรอลินต้งห่อปากทันใดนั้นเขาก็นึกถึงชายชราในตาดำที่เขาพบเจอในมิติแห่งใต้ในใต้แท่นบูชาศิลาพันปีต้าหว่างดูเหมือนผู้อาวุโสผู้นั้นก็ก้าวไปถึงขุมพลังระดับนี้เช่นกัน ตอนนี้เราจะทำยังไงกันดีกันล่ะหลินต้งมองไปยังชายชุดเขียวที่น่าอนาถพลางเอ่ยถามในใจ รอก่อนข้าต้องให้ใช้เวลาหาวิธีทำลายวงแหวนแห่งความเป็นความตายสักหน่อยเซี่ยวเตียวตอบกลับก่อนจะเงียบไปเห็นได้ชัดว่ามันกำลังขบคิดวิธีแก้ปัญหาชายชุดเขียวที่อยู่ข้างๆห้ามเลือดบนแขนได้ในที่สุดขณะที่เซี่ยวเตียวยังคงเงียบอยู่เขายืนขึ้นด้วยใบหน้าซีดขาวแต่แววตากลับวาวโรจน์มองมาที่หลินต้งพร้อมกับคำรามออกมา เจ้ารู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ใช่หรือไม่เจ้าจงใจให้เราขึ้นไปเก็บก่อนนะ พักของชายชุดเขียวจ้องมองหลินต้งอย่างเคืองแค้นเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังโกรธจัดหลินต้งขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงคำรามจากชายชุดเขียวดวงตาเปลี่ยนเป็นเยียบเย็นเขาหันศีรษะไปทางจอมยุทธทั้งสี่ก่อนจะพูดออกมาอย่างช้าๆมันเป็นความผิดของพวกเจ้าที่โลภมากจนหน้ามืดไปให้พ้นสายตาข้าซะ ไอ้บ้าเอ้ยแค่รนหาที่ตายท่าทางของจอมยุทธทั้งสี่เปลี่ยนไปโกรธกริ้วจนหน้าเขียวหลังได้ยินคำพูดของหลินตง ฮ่าดูเหมือนที่นี่จะครึกครื้นน่าดูขณะที่ชายชุดเขียวและพวกอีกสามคนกำลัง กำลังตั้งท่าจะโจมตีนั้นเสียงลมแหวกอากาศก็ดังขึ้นตามด้วยเสียงหัวเราะแว่วๆจากที่ไกลก่อนจากที่ไม่ไกลมากนักก่อนที่จะหยุดอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆเสาหินสีดำดวงตาของชายคนนั้นจับจ้องไปที่ยาวัตตากำลังหมุนคว้างอยู่เหนือเสาหินรอยยิ้มพึงใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ที่แห่งนี้เหมาะกับเป็นตำหนักโอสถของกลุ่มผู้คุมกฎทั้งสี่จริงๆมีแม้กระทั่งยานี้ด้วยดวงตาของหลินต้งจ้องเขม็งไปที่ยังร่างที่มาใหม่ท่าทางของเขาเปลี่ยนเป็นเข้มขรึมลงคลื่นพลังที่ส่งออกมาจากร่างนั้นแข็งแกร่งกว่าชายชุดเขียวมากนักเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่จอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้นที่สองทั่วไป หรือว่าข้าจะเจอปัญหาใหญ่อีกแล้วเนี่ยหลินต้งเบะปากและสัมผัสได้ว่าจอมยุทธผู้นี้มีพลังยุทธไม่ธรรมดาเลยดูเหมือนเขาจะมีชื่อเสียงดึงโด่งดังในเขตตะวันตกเฉียงเหนือแต่หลินต้งก็ยังไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน เฮ้อการต่อสู้เพื่อชิงยาวัตตะเริ่มมีสีสันขึ้นมาซะแล้วสิ ชายที่ปรากฏตัวฉับพลันแต่งกายด้วยชุดสีแดงสว่างดูเหมือนมีกลิ่นคาวโลหิตจางๆกระจายออกมาอีกด้วยนี่เป็นสัญญาณเตือนว่าคนตรงหน้าไม่ใช่เซียนมาโปรดตรงกันข้ามกับรอยยิ้มที่เป็นมิตรบนใบหน้าของเขามากนักขณะที่ชายชุดเขียวและคนอื่นๆเห็นชายชุดแดงกำลังยิ้มพวกเขาก็มีอากัปกิริยาเปลี่ยนไปพร้อมกับร้องเสียงหลง หมาป่าคลั่งเทียนเจิ้น หมาป่าคลั่งเทียนเจิ้นงั้นเหรอลินต้องขบปากเมื่อได้ยินฉายานี้ก่อนที่ดวงตาจะฉายแววตกตะลึงเนื่องจากชายตรงหน้าเป็นหนึ่งในยอดยุทธทั้งสี่แห่งเขตตะวันตกเฉียงเหนืออันประกอบไปด้วยหอกปีศาจหลิวไปขวานทลายภูผาเจี้ยงซันกำปั้นอสูรมู่โสแล้วหมาป่าคลั่งเทียนเจิ้นเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจอมยุทธที่ปรากฏตัวในชั้นนี้จะเป็นหนึ่งในยอดยุทธทั้งสี่ของเขตตะวันตกเฉียงเหนือนามว่าหมาป่าคลั่งเทียนเจิ้นที่มีฝ่ามือฝีมือใกล้เคียงกับหลิวไป ฮ่าฮ่าเจ้ามาจากแคว้นมั่วเปยสินะชายชุดแดงจ้องไปยังชายชุดเขียวก่อนจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มเป็นมิตรทว่ากลับแฝงด้วยรัศมีรังสีเย็นเยือกเมื่อกวาดมองไปทุกคนรู้ดีว่าเทียนเจิ้นเป็นมิตรแค่ผิวเผินแต่ส่วนลึกแล้วเขาคือคนโหดเหี้ยมอำมหิตไม่เช่นนั้นคงไม่ได้รับฉายาว่าหมาป่าคลั่งหรอก ส่วนเจ้าคือหลินต้งสินะหรือกันว่าแม้แต่คนอย่างหลิวไปยังนับถือเจ้าเลยเทียนเจิ้นเหลือบมองชายชุดเขียวก่อนที่มองหลินต้งอย่างเต็มสายตาพร้อมกับรอยยิ้ม ข้าพบเขาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นล่ะกล่าวไม่ได้หรอกว่าข้าได้รับการนับถือจากเขาน่ะน้ำเสียงของหลินต้งสงบนิ่งเขาไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวเหมือนกับชายชุดเขียวและพรรคพวกถึงรัศมีพลังของเทียนเจิ้นที่แผ่มาจะทรงพลังมากแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีคุณสมบัติพร้อมโจมตีภัยพิบัติเนี่ยผาขั้นที่สามแล้วมีหนำซ้ำเขายังแข็งแกร่งกว่าจอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้นที่สองทั่วไปอีกด้วยแต่ว่าระดับนี้ก็ยังไม่เพียงพอทำให้หลินต้งนั้นรู้สึกกลัวเทียนเจิ้นหลีตามองใบหน้าสงบนิ่งของหลินต้งมือใหญ่บีบเข้าหากันใครที่รู้จักเขาดีจะรู้ว่าเขาชักไม่พอใจกับท่าทางของหลินต้งเสียแล้วฟิวฟิวเหล่าจอมยุทธเริ่มทยอยเข้ามาในห้องนี้หลังจากเทียนเจิ้นปรากฏตัวในเวลาไม่กี่นาทีคนนับไม่ถ้วนก็รุดเข้ามาพวกเขาทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ที่พื้นกลางห้องนั่นยาวัตตะเหรอผู้คนที่เข้ามามองเห็นยาเม็ดสีดำสลับขาวลอยอยู่เหนือเสาหินในทันทีละลอกเสียงอุทานดังเซ็งแซ่ไปทั่วห้อง หลินต้งขมวดคิ้วอย่างไม่รู้ตัวเมื่อมองเห็นสายตาระโมบหลายคู่จากรอบด้านดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถคว้ายาวัตตะได้ก่อนจะเกิดเหตุความวุ่นวายเสียแล้ว เอ๊ะนั่นมัน หมาป่าคลั่งเทียนเจิ้นนี่ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะอยู่ที่นี่ด้วยนะเนี่ยสายตาที่วาวโรจน์ที่จ้องยาวัตตะเบนมาทางชายชุดแดงตรงหน้าทันใดท่าทีผู้คนก็เปลี่ยนไปชัดเจนว่าชื่อเสียงของหมาป่าคลั่งเทียนเจิ้นนี้แข็งแกร่งอยู่ไม่น้อยนอกจากพวกนี้แล้วเขายังเข้าใจนิสัยของเทียนเจิ้นว่าเขา เป็นคนโหดเหี้ยมขนาดไหนมีข่าวลือมาพักใหญ่ว่าจอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้นสองคนหนึ่งถูกเขาสังหารดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าท้าทายคนเช่นนี้หรอก ข้าอยากได้ยาวัตตะเม็ดนี้และข้าเชื่อว่าทุกคนจะช่วยเติมเต็มความปรารถนาของข้าในการถือครองมันใช่ไหมล่ะเทียนเจิ้นเมินเฉยต่อสายตาที่มองมาเขาจ้องไปที่ยาวัตตะเอ่ยด้วยรอยยิ้มรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าและน้ำเสียงฟังดูเป็นเชิงถามทุกคนเงียบเสียงลงเมื่อจับความรู้สึกรุนแรงที่แฝงอยู่ใต้รอยยิ้มของเทียนเจิ้นได้ใบหน้าของชายชุดเขียวและพรรคพวกกลายเป็นสีเขียวสลับขาวซีดดวงตาเปล่งประกายแปลกๆโยนปัญหาใส่ว่า คนแรกที่มาถึงก็คือหลินต้งนั่นนะ แม้ว่าคำพูดจะไม่มีน้ำหนักมากนักแต่ก็ทำให้ดวงตาเปี่ยมรอยยิ้มของเทียนเจิ้นเบนมาทางหลินต้งก่อนที่เขาจะถามด้วยรอยยิ้ม น้องหลินต้งคงไม่ถือสาเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ หลินต้งมองไปที่ชายชุดเขียวและพรรคพวกอย่างเฉยเมยลูบตาลงต่ำและตอบว่า ข้าก็ต้องการยาวัตตะใครก็ตามที่อยากได้ก็แสดงความสามารถให้ประจักษ์กันหน่อยเซ ตลกละหลินต้งต้องการยาวัตตะมากแม้ว่าเทียนเจิ้นจะมีชื่อเสียงไม่ธรรมดาแต่เขาก็คิดน้อยไปว่าชื่อเสียงของเขาจะเพียงพอบีบให้หลินต้งยอมรามือผู้คนรอบด้านตกตะลึงกับคำตอบของหลินต้งซึ่งแสดงชัดเจนว่าไม่ยอมทันใดนั้นความสงสารก็ฉายขึ้นในดวงตาแต่ละคู่พวกเขาได้ยินว่าหลินต้งเอาชนะซือคุณได้แต่เทียนเจิ้นไม่ใช่จอมยุทธที่เอาเปรียบกับเอาไปเปรียบแบบซือคุณได้หากชายโหดเหี้ยมอำมหิตคนนี้สังหารจอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้นที่สองมาแล้วรอยยิ้มเย็นชาพาดผ่านใบหน้าของชายชุดเขียวหลินต้งกล้าที่จะท้าทายต่อหน้าคนจำนวนมากจากลักษณะนิสัยของเทียนเจิ้นดูเหมือนว่าแค้นนี้คงจะฝังลึกจนยกโทษให้ไม่ได้สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่ชายชุดแดงใบหน้านั้นยังคงประดับไปด้วยรอยยิ้มแต่ก็เห็นริ้วแห่งความโหดเหี้ยมแฝงอยู่เรือนลางด้วย ข้าไม่ชอบให้ใครมาแย่งของของข้ามือของเทียนเจิ้นกำอย่างช้าๆเขาก้าวออกมาด้านหน้าเอ่ยเสียงแผ่วเบา ถ้าเจ้ารับการโจมตีหนึ่งกระบวนท่าของข้าได้ข้าจะให้สิทธิ์ต่อสู้แย่งชิงยาวัตตะกับเจ้า รินต้องอมยิ้มเทียนเจิ้นปลดปล่อยรัศมีข่มขู่ออกมาแล้วแต่จากสายตาของเขาการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่งี่เง่ามากชายคนนี้คิดหรือว่าชื่อเสียงของหนึ่งในสี่ยอดยุทธเขตตะวันตกเฉียงเหนือนั้นพอที่จะเดินกลางไปทั่วยังมียอดฝีมืออีกมากในสมรภูมิโบราณนี้ที่ยังไม่แสดงตัวและกำลังเดินทางฝึกฝนอยู่เห็นได้ชัดว่าครานี้ไม่ใช่ตัวเขาที่แสดงท่าทางอวดดีแล้ว ชี้แนะด้วยกล้าดีนี่เทียนเจิ้นเปิดปากแยกเขี้ยวฟันขาวสะอาดเรียงเป็นระเบียบฉายประกายเหยียบเย็นโฮ โฮโฮ ผู้คนครอบคร่างโห่ร้องพร้อมกับถอยหลังหนีเมื่อเห็นทั้งสองกำลังปะทะสายตากันอย่างไม่มีใครยอมใครแต่พวกเขาก็กลับรู้สึกเห็นใจในยามไปมองไปที่หลินต้งแม้ว่าท่าทีหยิ่งยโสของเทียนเจิ้นจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาชอบนะแต่พื้นฐานพลังยุทธที่มีจำนวนคนที่สามารถเอาชนะเขาได้ในเขตตะวันตกเฉียงเหนือนั้นกลับมีน้อยจนสามารถนับนิ้วได้และชัดเจนว่าหลินต้งไม่ใช่หนึ่งในนั้น เทียนเจิ้นจ้องมองไปที่หลินต้งรอยยิ้มบนใบหน้าจางลงขณะเดียวกันรัศมีพลังน่ากลัวก็แผ่ออกจากร่างของเขาอย่างช้าๆเทียนเจิ้นตอนนี้สมกับฉายาหมาป่าคลั่งยิ่งนัก เปรี้ยงเทียนเจิ้นกระทืบเท้าลงพื้นตอนนี้เขาดูราวกับอสรอสูรกายโกรธเกรี้ยวที่ถูกปลุกให้ตื่นดวงตากลายเป็นสีแดงโลหิตอึดใจต่อมาร่างก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีแดงพุ่งออกไปทิ้งเงาไว้ที่จุดเดิม หลินต้งข้าไม่เคยออมมือเมื่อประลองจอมพลังยุทธจงเอาพลังยุทธที่เจ้ามีหากไม่สามารถรับมือได้ก็ตายไปซะเถอะร่างของเทียนเจิ้นลอยอยู่บนอากาศตรงหน้าหลินต้งคลื่นหยวนรุนแรงแผ่ซ่านออกมารอบด้านก่อนจะรวมตัวกันอยู่ที่ฝ่ามือของเขาด้วยความเร็วอันน่าตกใจ กำปั้นกองทัพหมาป่าเสียงทุ้มต่ำและเย็นจะเยือกเปล่งออกจากลำคอของเทียนเจิ้นคลื่นหยวนก่อตัวกันเป็นหมาป่านับหมื่นตัวที่ราวกับมีชีวิตพวกมันแต่ละตัวสาดรังสีไร้ปานีตรงเข้าล้อมตัวหลินต้งเอาไว้การโจมตีของเทียนเจิ้นไม่มีความเมตตาสักนิดเดียวตามที่เขาบอกไว้วิชานี้เป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้นที่สองยังรับมือได้ยากหากพลังที่แท้จริงของหลินต้งมีเพียงแค่ผิวเผินก็อาจจะจบชีวิตด้วยกำปั้นนี้ จอมยุทธรอบนอกมีสีหน้าแปรเปลี่ยนเมื่อเห็นการโจมตีเผ็ดร้อนของเทียนเจิ้นฉายาหมาป่าคลั่งเหมาะสมกับเขาอย่างแท้จริงดูเหมือนว่าชื่อเสียงความน่ากลัวของเขาจะมีมากที่สุดในบรรดายอดยุทธทั้งสี่หมาป่านับหมื่นตัวกระโจนเข้าใส่เกือบจะถึงตัวของหลินต้งใบหน้าของเขาก็ปรากฏรอยยิ้มคลื่นหยวนคลื่นจิตและพลังกลืนกินพล่านไปทั่วร่างก่อนจะเทลงไปในค่ายกลเคลื่อนพิภพ ปังปัง พลังที่เกิดจากการหลอมสีเทาเข้มปะทุออกมาจากร่างของหลินต้งระลอกคลื่นแปลกประหลาดถูกส่งออกมาอย่างแผ่วเบาในเวลาเดียวกัน ดัชนีกักฟ้าแห่งต้าวาง พลังสามสายหล่อหลวมหล่อหลอมรวมกันพริบตาก็เปลี่ยนเป็นนิ้วมือโบราณขนาดใหญ่ทว่าครั้งนี้สีไม่ได้สว่างแต่อย่างใดตรงข้ามกับมีสีเทาเข้มให้ความรู้สึกลึกลับอยู่ไม่น้อย นี่เป็นครั้งแรกที่หลินต้งใช้พลังที่เกิดจากการรวมพลังสามชนิดเข้าด้วยกันสร้างวิชาการต่อสู้ขึ้นมาหลังจากที่เขาฝึกควบคุมได้อย่างชำนาญแล้วการใช้พลังแบบนี้ในครั้งเดียวแน่นอนสิ้นเปลืองคลื่นหยวนคลื่นจิตและคลื่นกลืนกินเป็นอย่างมากแต่ฤทธิ์เดชของมันยิ่งใหญ่เสียจนไม่ต้องพูดถึงเปรี้ยง ดัชนีสีเทาดำขนาดยักษ์ตั้งปราการรอบตัวหลินต้งส่งแรงสั่นสะเทือนที่สามารถถล่มโลกได้ทั้งใบเมื่อปะทะเข้ากับร่างของหมาป่านับหมื่นในห้องยาโยกครอนอย่างรุนแรงทำเอาเหล่าจอมยุทธที่มุงดูรอบด้านโซเซไปมาดวงตาของชายชุดเขียวและพรรคพวกฉายแววตื่นตะลึงอันที่จริงการโจมตีของหลินต้งทำให้พวกเขารู้สึกถึงภัยคุกคามราวกับว่าหากพวกเขาเผชิญหน้ากับการโจมตีนี้พวกเขาคงอยู่ในสภาพน่าอนาถเป็นแน่พลังงานรุนแรงและป่าเถื่อนกระจายไปรอบๆราวกับพายุข้างกลางอากาศเสาหินบางต้นในห้องระเบิดออกเมื่อสัมผัสกับคลื่นพลังที่แผ่มาถึงจี ร่างทั้งสองแยกจากกันหลังการระเบิดพวกเขาพลิ้วตัวยืนอยู่บนพื้นดินก่อนจะก้าวถอยหลังไปสองก้าวจนทรงตัวได้สายตานับไม่ถ้วนจ้องมองมาแทบจะทันทีเสื้อผ้าของคนทั้งสองมีร่องรอยฉีกขาดคลื่นหยวนเหนือร่างของพวกเขาก่อตัวหนาแน่นจากภาพที่เห็นทำให้รู้ว่าพวกเขาฝีมือสูสีกัน หลินต้งสามารถรับการโจมตีของเทียนเจิ้นได้นั่นน่ะจอมยุทธบางคนถึงก็มองหน้ากันดวงตาฉายแววตื่นตะลึงหัวใจเต้นระรัวเมื่อได้เห็นผลลัพธ์การประลองของทั้งสองนี้ทุกคนรู้ดีว่าเทียนเจิ้นไม่เคยออมมือออมมือให้คู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิใดก็ตามเขาจะโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งกระบวนท่าก่อนแต่พลังการโจมตีรุนแรงมากพอจะทำให้จอมยุทธระดับเนี่ยผ่านขั้นที่สองนั้นบาดเจ็บหนักทว่าครั้งนี้กลับถูกต้านไว้ได้โดยหลินต้งขุมพลังที่แท้จริงของเขาล้ำลึกมากจริงๆดวงตาของชายชุดเขียวและพรรคพวกขดเกร็งกับภาพนี้พวกเขามองใบหน้าสงบนิ่งของหลินต้งและเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่อ่อนข้อให้ตอบให้พวกเขาเลยที่จริงพลังยุทธของเขาล้ำหน้าไปไกลโข มียอดฝีมืออีกมากในสมรภูมิโบราณแห่งนี้ถ้าใครอวดเบ่งเกินไปพวกเขาก็จะเป็นฝ่ายประจานตัวเองหลินต้งมองเทียนเจิ้นที่มีท่าเทียงที่มีท่าทางเคร่งขรึมเขาเอ่ยด้วยเสียงราบเรียบจากนั้นก็หันหลังพุ่งตัวไปคว้ายาวัตตะที่ด้านบนเนื่องจากตอนนี้เซี่ยวเตียวมีวิธีสลายวงแหวนแห่งความเป็นตายแล้ววู ร่างของหลินต้งทะยานขึ้นไปท่ามกลางสายตาผู้คนที่จ้องมองขณะที่มือเอื้อมคว้ายาวัตตะจากการสำแดงพลังของเขาครั้งใหญ่กับเทียนเจิ้นทำให้ไม่มีใครกล้าขวางทางเขาแล้วคนนับไม่ถ้วนหันขวับไปทางเทียนเจิ้นแทนรอยยิ้มบนใบหน้าของเทียนเจิ้นหายหมดสิ้นดวงตาฉายประกายแดงฉานใบบิดใบหน้าบิดเบี้ยวให้ความรู้สึกน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ประจานตัวเองงั้นเหรอไอ้โง่แกประเมินตัวเองสูงไปแล้วน้ำเสียงเหยียบเย็นไปถึงกระดูกเปล่งจากปากของเทียนเจิ้นภายในนั้นแฝงจิตอาฆาตอย่างปิดไม่มิดหัวใจของทุกคนกระตุกเมื่อได้ยินประโยคดังกล่าวเทียนเจิ้นใกล้จะระเบิดอารมณ์ออกมาเต็มที่แล้ว แกคิดเพราะว่าหลิวไปให้ความนับถือก็เลยกลางได้ตามใจชอบงั้นเหรอวันนี้ข้าจะทำให้แกได้เห็นว่าใครกันแน่ที่ประจานตัวเองตูมเทียนเจิ้นเอ่ยออกมาเวลาเดียวกันร่างเขาก็พุ่งขึ้นจากพื้นคลื่นหยวนรอยรอบนั้นระลอกกดดันรุนแรงลูกแล้วลูกเล่าขยายไปทั่วบริเวณทำให้ทุกคนถึงก็หายใจติดขัดพับ เทียนเจิ้นลอยตัวอยู่กลางอากาศเหวี่ยงกำปั้นไปด้านหน้ากระแสลมแหลมคมจากหมัดแฝงไอเย็นไอสังหารเย็นเยือกตรงไปหาหลินต้งที่กำลังจะคว้ายาวัตตะไว้ดวงตาหลินต้งเหยียบเย็นเมื่อรู้สึกได้ถึงกระแสลมที่พุ่งมาจากทางด้านหลังแต่ขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับไปรับมือร่างแกร่งร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นนี่ก็คือเซี่ยวเหยียนนั่นเอง พี่ใหญ่คว้ายาวัตตะมาให้ได้ทางนี้ข้าจะจัดการเองพองเหล็กสีดำในมือเซี่ยวเหยียนสั่นสะท้านเกล็ดที่อยู่บนผิวลุกชันปล่อยแสงเรือนรองและเย็นเยือกออกมาจากนั้นก็ปะทะกับคลื่นลมหยวนที่คมกริบพุ่งตรงมามาหาเขาเข้าอย่างแรงตูม เสียงระเบิดทุ้มต่ำกระจายออกจากจุดประทะก่อนที่พลังลมรุนแรงบ้าคลั่งจะซัดออกไปทุกทิศทางแสงเรืองสีดำปะทุขึ้นจากร่างของเซี่ยวเหยียนขณะที่พลังลมกำลังจะเคลื่อนมาประชิดสกัดกั้นการโจมตีได้อย่างสมบูรณ์แบบหลินต้งอึ้งไปชั่วครู่เมื่อเห็นเซี่ยวเหยียนเข้ามาขวางไว้แต่เขาก็ยังพยักหน้ารับแม้ว่าขุมพลังของเซี่ยวเหยียนจะยังอยู่ในระดับเนียบพานขั้นที่หนึ่งแต่ด้วยร่างที่กลายพันธุ์มาจากพยัคฆ์ภูตสวรรค์ก็ทำให้พลังกายเซี่ยวเหยียนนั้นแข็งแกร่งกว่าหลินต้งมากนักนอกจากนี้น้องสามยังรู้ทักษะวิชาค่อนข้างมากหากเทียนเจิ้นคิดจะกำจัดก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ไอ้โง่ไม่ส่องเงาตัวเองเสียมั่งแกคิดจะสู้กับข้าด้วยทักษะที่มีแค่นี้งั้นเหรอเทียนเจิ้นหัวเราะเกี้ยวกราดยังช่วยไม่ได้เมื่อเห็นเซี่ยวเหยียนเข้ามาขวางทางไว้เขาได้ยินชื่อเสียงของหลินต้งมาบ้างนั่นทำให้เขาไม่ได้รู้สึกเหลือเชื่อมากนักที่หลินต้งรับการโจมตีเขาไว้ได้แต่ชายคนนี้คิดดีๆแล้วที่จะให้พรรคพวกคิดดีแล้วเหรอที่จะให้พรรคพวกที่มีคุณสมบัติเท่านี้ต่อสู้กับเขาเซี่ยวเหยียนไม่ได้แสดงท่าทางอะไรดวงตาของเขาจับจ้องที่เทียนเจิ้นคลื่นหยวนแผ่ออกมาจากร่างเสียงพยัคฆ์คำรามต่ำปล่อยออกมาอย่างแผ่วเบาเมื่อเขาเคลื่อนไหว จอมยุทธคนอื่นๆที่อยู่ในห้องยาถึงก็ตกตะลึงพวกเขารู้จักรู้จักแต่ชื่อของหลินต้งแต่กลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชายร่างยักษ์ที่ยืนอยู่ด้านหลังนี้เลยนอกจากนี้ดูเหมือนว่าเขาอยู่ในระดับเนียบพานขั้นที่หนึ่งเท่านั้นเป็นไปได้ไหมที่ชายคนนี้จะซ่อนความสามารถเหมือนกับหลินต้งไว้ ไปให้พ้น ตอนนี้เทียนเจิ้นไม่ได้มีท่าทีอะไรเกี่ยวกับเซี่ยวเหยียนที่ปรากฏตัวใบหน้าอัดแน่นไปด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิตทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกหนาวถึงขั้วหัวใจ ถ้าเป็นจอมยุทธธรรมดาทั่วไปตัวคงจะสั่นงกงันกับรังสีอมฤตของเทียนเจิ้นแต่โชคร้ายที่เทียนเจิ้นกำลังเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้มีเพียงกายเป็นมนุษย์แต่หัวใจกลับโหดเหี้ยมกว่าเขาหลายเท่าตัวนัก โห ทันทีที่เทียนเจิ้นพุ่งตรงเข้ามาอย่างโหดเหี้ยมเซียวเหยียนก็ไม่ได้หลบหลีกกลับมีคลื่นพลังสีดำล้อมรอบพลองเหล็กในมือก่อนที่พลองจะรับพลังเข้าไปจังหวะเดียวกันกับเขาฟาดมันใส่เทียนเจิ้นอย่างไร้ความปราณีการที่มีชาติกำเนิดเป็นสัตว์อสูรทำให้เซียวเหยียนได้เปรียบเรื่องของพลังกายซ้ำตอนนี้เขายังเลือกใส่อย่างเต็มกำลังเกิดเสียงลมหวีดแหลมแสบแก้วหูกระทั่งเทียนเจิ้นยังต้องหลีตาคลื่นหยวนแผ่ออกมาจากร่างเขาสั่นไปชั่วขณะหนึ่งแสงเรืองสีทองก็พุ่งออกมาจากภายในก่อตัวเป็นม่านพลังสีทองสว่างที่เบื้องหน้าของเขาเคร่ง พองเหล็กกระทบกับม่านพลังสีทองอย่างหนักหน่วงเกิดเสียงโลหะดังกังวานละลอกคลื่นกระเพื่อมบนผิวหน้าแม้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะแตกสลายออกแต่อย่างใด พลังกายของเจ้าแกร่งดีนี่แต่เจ้าไม่สามารถทำลายปราการร่างทองคำของข้าได้หรอกแสงสีทองกระเพื่อมเช่นเดียวกับรอยยิ้มเหี้ยมบนใบหน้าของเทียนเจิ้นเขาเหวี่ยงหมัดทะลุผ่านม่านแสงออกมาคลื่นหยวนก่อตัวเป็นหมาป่าซัดพลังเข้ากลางอกของเซี่ยวเหยียน เกราะพยัคฆ์ปีศาจแสงสีดำเรือนรองรอบร่างของเซี่ยวเหยียนกลายเป็นเกราะพลังงานสีดำรูปพยัคฆ์แสงสะท้อนเงาวับบนพื้นผิวทำให้ดูแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งตูมหมัดของเทียนเติ้ลของเทียนเจิ้นชกลงบนเกราะพยัคฆ์ปีศาจอย่างหนักหน่วงเสียงคล้ายกับพยัคฆ์คำรามดังขึ้นจากเสื้อเกราะพลังงานลึกลับพวยพุ่งออกมามันสามารถต้านรับพลังของเทียนเจิ้นไว้ได้คลื่น แววตาบ้าระห่ำฉายกราดไปทั่วในตาของเซี่ยวเหยียนเมื่อเขารับแรงกระแทกจากหมัดของเทียนเจิ้นพองเหล็กก็สั่นสะเทือนก่อร่างเป็นเงาพรองสกัดเหล็กสกัดเทียนเจิ้นเอาไว้ทุกทิศทางใบหน้าของเทียนเจิ้นอัดแน่นด้วยไออาฆาตเขาจ้องมองการโจมตีของเซี่ยวเหยียนคลื่นหยวนพลาดเป็นรูปหมาป่าปะทะเข้ากับเงาพรองเหล็กที่กระจายไปทั่วท้องฟ้าเต็มกำลังตูมตุ้มตูมทุกคนในห้องมองไปยังการต่อสู้ที่เผ็ดร้อนกลางอากาศดวงตาทุกคู่ฉายแววตื่นตระหนกสุดขีดพวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าชายร่างยักษ์ที่ยืนอยู่เป็นองครักษ์ด้านหลังของดินต้งจะมีพลังแข็งแกร่งมากถึงเพียงนี้ขณะที่เซี่ยวเหยียนและเทียนเจิ้นโลมรันพันตูมือของหลินต้งก็อยู่ห่างจากยาวัตตะเพียงครึ่งศอกเท่านั้นทว่ามือของเขาไม่แสดงอาการว่าจะเหี่ยวแห้งเลยสักนิดเนื่องจากมีพลังงานสีม่วงเข้มห่อหุ้มเอาไว้แม้ว่าหลินต้งจะจัดการสกัดกั้นพลังไว้ได้แต่มือของเขาก็เคลื่อนไปด้วยอัตราที่ช้าเป็นอย่างยิ่งขยับเข้าไปหายาวัตตะทีละนิดละนิดดูเหมือนว่าหลินต้งจะไม่สามารถวอกแวกได้เขาทำได้เพียงปล่อยให้เซี่ยวเหยียนรับมือกับเทียนเจิ้นตามลำพัง เข่งเข่งเข่งเงาและพลองเหล็กพุ่งออกไปด้วยความเร็วปานสายฟ้าก่อนจะฟาดลงบนร่างปราการสีทองรอบร่างเทียนเจิ้นเสียงโลหะกังวานตลอดการปะทะพลังสองสายที่แลกเปลี่ยนกันดุเดือดและการโจมตีที่ไร้ปราณีอย่างยิ่งทว่าทั้งคู่มีปราการป้องกันตัวเองดังนั้นไม่ว่าจะออกกระบวนท่าดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนพวกเขาก็ไม่สามารถแสดงอาการได้ว่ารับบาดเจ็บหรือมีอาการว่าได้รับบาดเจ็บใดๆเลย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งสองเริ่มไม่พอใจเทียนเจิ้นก็เป็นหนึ่งในสี่ยอดยุทธแห่งเขตตะวันตกเฉียงเหนือชื่อเสียงของเขาก็เป็นที่รู้จักไปทั่ววันนี้เขาก็รู้สึกไม่พอใจเป็นทุนเดิมหลังจากหลินต้งสามารถรับการโจมตีไว้ได้มีหนำซ้ำการปรากฏตัวของเซี่ยวเหยียนก็ทำให้ความไม่พอใจพุ่งทะลุจุดเดือดถ้าข่าวนี้แพร่งพรายออกไปแน่นอนว่าผลเสียต่อชื่อเสียงของเขาคงมากเกินคณนา คนอย่างเขาต้องไม่ถูกต้อนจนจนมุมสิ่งที่เขาต้องการก็คือชัยชนะความคิดนี้เกิดขึ้นในใจของเซี่ยวเหยียนเนื่องจากเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ก้ำกึ่งการเป็นสัตว์อสูรและสืบเชื้อสายมาจากเผ่าพันธุ์พยัคฆ์ผู้สวรรค์ทำให้ความกระหายในชัยชนะของเขาอยู่ในจุดที่สูงลิ่วเช่นกันตูมพองเหล็กในมือของเซี่ยวเหยียนพุ่งออกจากมือเสียงคำรามต่ำของพยัคฆ์ออกจากปากน้ำเสียงแฝงแรงกดดันที่น่าประหลาดพลังงานสีดำพวยพุ่งจากร่างของเซี่ยวเหยียนราวกับน้ำหลากอึดใจก็ก่อตัวเป็นพยัคฆ์สีดำขนาดใหญ่อยู่เบื้องหลัง วิชาเทพปีศาจประสานกายภูตพยัคฆ์คำราม ขาพยัคฆ์ของเซี่ยวเหยียนก้าวไปข้างหน้ามือทั้งสองกางออกคล้ายกรงเล็บเสือกระบวนท่าวูบไหวแปลกประหลาดผนึกเข้ากันว่องไวปานสายฟ้าแลบในที่สุดเขาก็ประกบมือเข้าหากันอ้าปากกว้างราวกับพยัคฆ์คำรามขึ้นฟ้าเงาพยัคฆ์สีดำขนาดใหญ่ด้านหลังคำรามลั่นก่อนจะเปลี่ยนเป็นลำแสงสีดำรวมกันอยู่ที่กรงเล็บของเซี่ยวเหยียนกรงเล็บและลอกคลื่นพลังน่าสะพรึงกลัวเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งขนาดขนาดมหึมามันกางกรงเล็บโผทะยานออก ตูมเสียงระเบิดดังกึกก้องขณะที่ร่างของเสือดำขนาดใหญ่ตะบึงไปด้วยความเร็วสูงอึดใจก็แหวกอากาศปะทะเข้ากับม่านสีทองอารามบนบนกายของเทียนเจิ้นอย่างโหดเหี้ยมท่ามกลางสายตาตกตะลึงของผู้คนเปรี้ยงคลื่นกระแทกรุนแรงกระจายออกมาเสียงกระเทาะแผ่วเบาก็ปรากฏเบื้องหน้าเทียนเจิ้นแครกแครก เส้นสายลุกลามไปทั่วพริบตาเดียวม่านสีทองแข็งแกร่งก็เต็มไปด้วยรอยแตกสุดท้ายส่งเสียงระเบิดดังตุ้มสลายลงต่อหน้าต่อตาสายตาสั่นละลิกหลายคู่จังหวะเดียวกันนั้นมือของหลินต้งก็ทะลุเข้าไปในวงแหวนแห่งความเป็นความตายเรียบร้อยเขาคว้ายาเม็ดสีดำสลับขาวไว้ในมือภายในนั้นอัดแน่นไปด้วยพลังประสานระหว่างยินและหยาง เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่เจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหอะไรที่มันสนุกมันก็ผ่านไปไวจริง <laughs> เลยโอ้โหเจอเซี่ยวเหยียงของเรานี่โชว์เทพไปสี่แหมแค่ขั้นหนึ่งปะทะขั้นที่สองนะ ระยะปลายสุดด้วยมั้งนะอย่างนั้นน่ะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาด